นี่จิตเรา ไปทั่วไปเลยวันนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้วิธีอย่างนี้แล้วนี่ เมื่อจิตเราฟุ้งซ่านใส่สัตว์สายแส่ไปหาอารมณ์เราก็ยกจิตเรามาอยู่ที่ตัวเราโดยการเอาบทภาวนาไปดึงออกมา ไปดึงจิตอย่างนี้ <coughs> ทุกคนเกิดมานี่ก็มีจิตมีใจ จิตนี่สำคัญที่สุดคนทำดีก็เพราะจิตคนทำชั่วก็เพราะจิต อย่างนี้เพราะฉะนั้นถ้าจิตมันชั่วสักอย่างแล้วนี่ มันก็ถ้าจิตมันไม่ดีสักอย่างแล้วมันทำชั่วได้ทุกอย่างเลยอย่างนี้ แต่ถ้าจิตมันดีแล้วมันก็ดีไปทุกๆอย่าง ชีวิตของเราก็ ประสบกับความดีตลอดไป เพราะฉะนั้นเรื่องจิตนี่พระพุทธเจ้าเน้นเน้นมากเลยทีเดียว เน้นดูจิตตนเอง ที่คนบางคนไม่เห็นจิตมันต้องภาวนาแบบนี้หลับตาภาวนาจะเห็นจิตตนเอง เดี๋ยวนี้ <coughs> มันเห็นแต่สิ่งอื่นพอลืมตาเห็นแต่สิ่งของภายนอกอย่างนี้วันวันหนึ่งเราไปเก็บเกี่ยวไป เอ่อเอาสิ่งภายนอกมาไว้ในหัวใจเต็มไปหมดเลยอย่างนี้ จิตใจของเราจึงเร่าร้อนไม่สงบไม่เยือกเย็น อย่างสังคมปัจจุบันนี้ เพราะเราไม่ไม่ ไม่ทำจิตให้ถึงความสงบเยือกเย็น เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ความเป็นธรรมกับตนเองต้องพยายามดูจิต นะต้องพยายามดูจิต ดูจิตจนเห็นจิต อย่างนี้นี่ก็เรียกว่าให้ความเป็นธรรมกับกับตัวเอง เพราะฉะนั้นมีทางเดียวชีวิตอันนี้ ที่จะประสบกับความสงบเย็นได้ไม่ใช่วิธีอื่น ไม่ใช่ไปทำบุญธรรมดาไม่ใช่ไปตักบาตรธรรมดาไม่ใช่ อยาก มันต้องเกี่ยวกับการภาวนา ชีวิตหนึ่งนี่ขอให้มีภาวนามาบ้าง อย่าปล่อยชีวิตลอยไปตามอากระแสของกิเลสตัณหา เดี๋ยวนี้ <coughs> เราก็รู้สิ่งต่างๆอันเป็นที่ตั้งแห่งความโลภความโกรธความหลงก็มากเกินอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราชาวพุทธ <coughs> ลืมไม่ได้ก็คือพระพุทธเจ้าพระธรรมหรือพระสงฆ์ การไม่ลืมพระพุทธเจ้าก็ต้องเรียกหาพ่ออยู่ตลอดเวลาดังที่พากันว่าไปแล้วเนี่ยอิติปิโสภควาอรหังอิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภควาวิชชาจรณะสัมปันโนอิติปิโสภควา สุคโตอิติปิโสภควาโลกวิทูอิติปิโสภควาอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ อิติปิโสภควาสัทธาเทวมนุสสานังอิติปิโสภควาพุทโธอิติปิโสภควาภควาอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน เหมือนกัน อันได้สองแบบนะได้สองแบบนะ
ครับ
ใครจะเอาแบบไหนเอาเอาแบบแบบที่เราถนัดกัน อิติปิโสภควาอะระหังอิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธ อิติปิโสภควาวิชชาจรณะสัมปันโน อิติปิโสภควาสุขโตอิติปิโสภควา โลกวิทูอิติปิโสภควาอนุตตังโรปุริสธรรมสารถิ อิติปิโสภควาสัทธาเทวมนุสสานังอิติปิโสภควาพุทโธอิติปิโสภควาภควา เหมือนกัน นะอย่างใดอย่างหนึ่งว่าจะเอาอย่างใดต้องเอาอย่างหนึ่งนะอย่าไปเอาสองอย่างไม่ได้นะ เออจะขึ้นต้นว่าโสภควาอิติปิอรหัง ก็เอาอันนี้ไปตลอดไปเลยกลับไปกลับมากลับไปกลับมา ไม่ใช่สิบเก้าจบนะท่านคนปีชาไม่ใช่นะ ร้อยจบพันจบแสนจบหมื่นจบจนจิตมันจะนิ่ง จุดมันไม่ไปแล้วถูกเบรกแล้ว เรียกว่าจิตถูกเบรกด้วยอำนาจของพุทธคุณแล้วไม่ไปแล้วนิ่งแล้วสงบแล้ว เกือบจะถึงฌานแล้ว การภาวนาพุทธคุณนี่จะให้ผลสูงสุดไปถึงอุปจารสมาธิไม่ถึงฌานหรอกแต่ว่ามันอัศจรรย์ มันเป็นเรื่องอัศจรรย์ เพราะฉะนั้น <coughs> ก็ให้พากันภาวนานะ ผลสูงสุดของการเจริญพุทธคุณก็คือได้อุปจารสมาธิ เมื่อได้อุปจารสมาธิแล้ว เราก็ต่อวิปัสสนาตามแนวแนวใดแนวหนึ่งทางใดทางหนึ่ง ถ้า ถนัดเรื่อง สายหนอ พอจิตมันเป็นสมาธิถึงขั้นอุปจารสมาธิแล้วก็ยกจิตขึ้นไปสู่ท้องพองท้องยุบซะก็ได้อย่างนี้ กำหนดพองพองท้องยุบพองหนอยุบหนอดูอาการพองดูอาการยุบ อย่างนี้ถ้าจิตมันคิดก็คิดหนอคิดหนอคิดหนออะไรพวกนี้ เราเจริญสมถกรรมฐานเจริญพุทธคุณไปก่อนจนจิตของเราสงบแล้วก็ยกจิต เจริญวิปัสสนาต่อ อย่างนี้ <coughs> อยากให้ให้ทำอย่างนี้ นะ เพราะฉะนั้นมาวันนี้ก็อยากให้ทุกคน หนึ่งเรานึกถึงสมเด็จพ่อถึงขั้นจัดงานวิสาขบูชาเป็นเดือน แต่เราจะลืมไม่ได้ก็คือเรียกร้องหาพ่อตลอดหนึ่งเดือน แล้วไม่ใช่เรียกชั่ว กี่นาทีไม่ใช่หมายถึงว่าพุทโธนั่นเองพุทโธนี่เป็นชื่อของสมเด็จพ่อ ถ้าสมเด็จพ่อยังมีชีวิตอยู่นี่ถ้าลูกหลานไปเรียกชื่ออย่างนี้พ่อจะมีใจขนาดไหน เหมือนกันเราเป็นเป็นลูก เรียกพ่อแม่เราหรือเราเป็นพ่อแม่คนถูกลูกมันเรียกอย่างเราก็จะมีความสุขใจชื่นใจชั้นใดก็ชั้นนั้น เพราะฉะนั้น การน้อมเอาคุณของพระพุทธเจ้ามาไว้ในใจ น้อมเอาคุณของพระพุทธเจ้ามาไว้ในใจแล้วก็ภาวนาจนจิตไม่ออกนะ จนจิตไม่ออกเหมือนงัวพันพันหลักเนี่ย จน ไม่ออกไปไหนเลยอย่างนี้ ไม่ว่าทางตาหูจมูกลิ้นกายดับหมดเหลือแต่ทางใจสงบนิ่ง อย่างนี้ ถึงจะชื่อว่าเป็นคนรู้เรื่องศาสนา ชื่อว่าเป็นคนรู้เรื่องของพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้า พระธรรมเจ้าก็มีมีภาวนาอีกแบบหนึ่ง พอวันของพระธรรมเราก็ต้องภาวนาอีกภควโตธัมโมสวากขาโตภควโตธัมโมสันทิฏฐิโกภควโตธัมโมอากาลิโกภควโตธัมโมเอหิปัสสิโกภควโตธัมโมปัจจตังเวตโพโยหิ ใครจะเอาธรรมคุณเป็นอารมณ์ก็ให้ว่าอย่างนี้อย่างนี้เป็นต้นวันนี้เป็นวันพ่อช่วงนี้เป็นเดือนพ่อให้เอาพุทโธให้มาก ในหนึ่งเดือนที่มาร่วมงานกับคุณปรีชานี้ก็ขอให้ เวียนเทียนแล้วก็นั่งมุมใดมุมหนึ่ง ดูก็ดูไปดูนิทรรศการดูก็ดูไปได้ได้กุศลนิดหนึ่ง แต่ว่าจะไปนั่งจุดใดจุดหนึ่งตรงที่หลวงปู่ลีอยู่ก็ได้หลวงปู่องค์อื่นก็ได้นั่งลงไปซะพอนั่งไปก็ โสภควอิติปิอรหังโสภควอิติปิสัมมาสัมพุทโธโอ้ได้บุญหลายกว่า ปิดหูปิดตาให้หมดตอนนั้น ถ้ายังลืมหูลืมตาวิ่งจิตก็วิ่งไปทั่วไปหมดเดี๋ยวนี้ พอหลับตาปั๊บจิตอยู่ใน อยู่ในที่เลย นะนี่ก็ขอ ขอมอบให้วันนี้ก็แล้วกัน หลวงปู่จะไม่พูดไปมากกว่านี้นะคุณปรีชา วันนี้ก็ขอ ขอบใจที่ได้ให้โอกาสมาตรงนี้ แล้วก็ขอแสดงความชื่นชมยินดีที่มีความกล้าหาญ มีสติมีปัญญามีความสามารถมีคุณธรรมเพียบพร้อม ได้จัดงาน Visakha Buja เดือนกว่าที่นี่ ถือว่าเป็นการ สืบสานพระพุทธศาสนาพระศาสนาของพวกเรานี่เราก็รู้อยู่แล้วเนี่ย จะมีแต่การศึกษาอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีการปฏิบัติ มีแต่การศึกษากับปฏิบัติอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องออกมาในรูปแบบของนิทรรศการให้ความรู้แก่ลูกหลาน อันนี้รู้สึกว่ามี ทุกคนมาประทับใจแม้แต่หลวงปู่เองไม่หลงกิเลสใครง่ายๆเลยพอมาเจอตรงนี้ต้องยอมยอมคุณปรีชาเลยก็แล้วกันทำได้ยังไง ถ้าเลิกทำที่นี่ เชิญวัดป่านางเหลิน เชิญไปจัดที่นั่น อืมถ้าจัดที่นั่นได้อย่างนี้โอ้วัดป่าไม่ได้จัดเอาอะไรเอาบุญจริงๆอ่ะนะ พอหมดงานหนึ่งเดือนแล้วดอกเตอร์ตัวแก นี่ดอกเตอร์วุฒิพงศ์ลูกศิษย์ก้นกุฏิตั้งแต่เด็ก อาจารย์สอนอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏเนี่ย อันนี้ของที่ทำนี่เป็นของที่ไม่มีค่าแต่มันมีค่าตรงที่ บรรจุข้อความ ของที่ทำนี่เป็นโฟมเป็นของปลอมแต่พอบรรจุข้อความเข้าไปแล้วมันค่ามหาศาลยิ่งกว่า เสียดายที่จะต้องลื้อทิ้งเรื่อยตอนนองเนี่ย ดอกเตอร์ตุ๊กแกนี่คุยกับคุณปีชาเนี่ยขอไปไว้วัดป่าเราไป อย่าไปที่อื่นอย่างนี้นะ เดี๋ยวญาติโยมจะได้ตามไปหาเราที่วัดป่าแม่งั้นก็จะมาหาแต่คุณปีชาอยู่นะ อิจฉาไม่อิจฉาหรอก ได้บุญด้วยขอบุญด้วยนะทุกคนนะ ขอบุญด้วยที่มาร่วมงานตรงนี้ วันนี้หลวงปู่มีความสุขใจชื่นใจสุขใจแล้วก็ขอขอบใจคุณปรีชาและคณะเลขา ที่อุตส่าห์ไปหาจนถึงวัดวันนั้นนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอใช้เวลาพูดด้วยเท่านี้ไม่พูดไปกว่านี้ แล้วก็ได้ เก็บข้อมูลเข้าในหัวใจเยอะมากมายคุณปรีชานำทัวร์ ทัวร์นิทรรศการ ทัวร์ชมนิทรรศการก็เก็บข้อมูลเข้าทางตาทางหูทางอะไรเห็นเด็กน้อยกำลังเล่นอะไรก็มีเออดีดี อะไรฉลาดถึงขนาดนี้คนนี่ <laughs> ถ้าผู้ใหญ่ฉลาดขนาดนี้ผู้นำฉลาดขนาดนี้แล้วก็โอ้โหโลกมันจะไปยังไง จะไปยังไงไปจัดในเรือนจำบ้างได้ไหม เออเอาสงสารเขานะอยู่ในเรือนจำหลวงปู่ก็ไปเทศเฉยๆนั่นแหละถ้าไปจัดแบบนี้คงจะ ได้บุญมากเกินน่ะเนาะ เพราะฉะนั้นในนามไม่ได้นามใครนามตัวเองก็ขออนุโมทนาขอขอบใจ คุณปรีชาซึ่งเป็น เสาหลักของเดอะมอลล์ที่นี่ แต่หากเดอะมอลล์ทุกแห่งจะพากันทำในลักษณะนี้คิดว่าโลกนี้โดยเฉพาะประเทศไทยเรานี่คงจะได้รับรสชาติของพระศาสนาได้ประโยชน์อย่างมหาศาลประมาณด้วยเงินทองหรือประมาณอะไรไม่ได้อย่างนี้ บอกขออนุโมทนา ขอคุณงามความดีทุกส่วนจงประมวลมาเป็นบาเดชะพิบาลประทานพร ให้คุณปรีชาพร้อมคณะ เจ้าพนักงานตลอดถึงญาติโยมผู้มาร่วมปฏิบัติธรรม ในงาน Visakha Buja เดือนกว่านี้ จงเป็นผู้พ้นจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปในทางที่ถูกที่ควรที่ชอบขอให้ได้สิ่งนั้น ที่สุดขอให้จงเจริญด้วยอายุวันนะสุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติด้วยการทุกท่านทุกคนเทศนามาสมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ ครับในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญคุณทิติคุณศรีขาววอดนะครับเจ้าภาพบรรยายธรรมนะครับได้ถวายปัจจัยบรรยายธรรมนะครับแด่หลวงพ่อหลวงปู่ภัทระนะครับ ขอเรียนเชิญครับ
ดร.วุฒิพงศ์ ตุ๊กแกนี่รู้จักคุณปรีชาดีแล้วเนาะ นี่นะคนสำคัญของเขาเนาะ เรามีเครื่องถ่ายทำอะไรก็มาเก็บข้อมูลเอาไปไว้ ให้ลูกหลานได้ดูบ้างบางคนไม่มีโอกาสมาตรงนี้เลย ลูกหลานตามอำเภอต่างๆเจ้านายอำเภอหรือว่าเจ้านายอำเภอน่าจะพามาเก็บข้อมูลเอาไว้แล้วก็ไปขยายผลให้ลูกหลานได้ชื่นชมได้ศึกษาอะไรพวกนี้ก็จะเกิดประโยชน์อย่างมหาศาล
ครับขอเรียนเชิญคุณปรีชาลิ้มอัวครับ
เสาอโศกนี่นะ
ครับขอกราบนิมนต์หลวงปู่
เป็นของที่ระลึก
อันนี้
ภัทระครับ
ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่นะครับ
ด้วยไหม อันนี้นะ
ครับ
รับเลยรับเลย
เป็นที่ระลึกพิเศษครับสำหรับเจ้าภาพถวายปัจจัยบูชาธรรมหลวงปู่ครับขอครับ
เสาอโศกโอ้โห
ครับเป็นเจ้า
เสาอโศกเรื่องสำคัญต้องให้คุณปรีชาบรรยายมาคืออะไร
<laughs> สาธุครับ
สำคัญมาก
สาธุครับ
ถ้าไม่มีเสาอโศกไม่มีพระเจ้าโศกปณิศาสนาเรายังไม่ไม่ไม่รู้อยู่ตรงไหน
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ ก่อนจะกลับเจ้าภาพ เดินศึกษาหาข้อมูลในงานนิทรรศการตรงนี้ โดยเฉพาะอันนี้ต้องศึกษาให้รู้นะไม่ใช่ไปตั้งไว้เฉยๆมันหมายความอะไรทำไมสิงถึง ถามที่วัดเนอะ ถ้าถามที่วัดต้องติดกันเทศนะ ไป ก็คนปรีชาเนี่ยแหล่งข้อมูลนะไม่ว่าหรอกลูกไม่ว่ายินดียินดียินดี
สาธุ ครับ สาธุ
ทั้งหมดนั่นแหละยินดีเรื่องศาสนาทั้งหมดอะยินดีจะไปถามไปถ่ายได้จะให้มาพูดอย่างนี้พูดไม่ได้ อย่างมาวันนี้ก็พูดแบบธรรมดา เชิญเลยนะทุกคนนะญาติโยมที่ยังไม่เคยไปวัดป่านางเริน อ่าอยากไป อยากไปเยี่ยมก็ได้ ไปเที่ยวก็ได้
ครับเดี๋ยว
ยังไง
ขึ้นไปถวายตามลำดับเลยนะครับ
ไม่ไกลอยู่อำเภอปักธงชัย เอาเอา
ขอเรียนเชิญเลยครับผู้ที่ถวายปัจจัยหลวงปู่ตอนนี้นะครับ ครับหลังจากที่คณะเจ้าภาพได้ถวายปัจจัยแล้วนะครับเดี๋ยวจะได้ร่วมทำบุญกันกับหลวงปู่นะครับด้วยการถวายผ้าป่ามหากุศลนะครับเดี๋ยวน้องๆทาง
จังเลย เนี่ยตุ๊กแก
เดอะมอลล์นะครับเจ้าหน้าที่ทางเดอะมอลล์นะครับจะได้นำก้านบุญไปให้คุณพ่อคุณแม่นะครับและญาติธรรมทั้งหลายนะครับได้ร่วมกันทำบุญกับหลวงปู่นะครับพร้อมทั้งผ้าไตรนะครับผ้าไตรมหากุศลนะครับที่เราจะได้ร่วมทอดผ้าป่ามหากุศลกับหลวงปู่ภัทระกันด้วยนะครับก็ขอเชิญนะครับ
ต้อง ลูกชายก็ผู้อำนวยการโรงพยาบาล เอาใส่ นี่เลย
ร่วม ตามกำลังศรัทธานะครับตามกำลังศรัทธาหลังจากที่หลวงปู่ได้พิจารณาผ้าป่ามหากุศลแล้วนะครับเราจะได้
อ่ามาบนบน
รับพรนะครับเป็นภาษาบาลีจากหลวงปู่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอเชิญนะครับตอนนี้นะ
ดีจัง ดีจังดีจัง
เป็นต้นผ้าป่ามหากุศลวันนี้หลวงปู่ก็ได้นำหลักธรรมนะหลวงปู่บอกไม่หลงกิเลสใครง่ายๆนะครับแต่เห็นวิธีการปฏิบัตินะครับการนำปฏิบัตินะปีนี้เป็นปีที่เจ็ดแล้วนะครับที่ เดอะมอลล์ได้ทำมานะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับนะที่ไหนก็ได้นะครับที่ มีผู้นำที่ดีนะผู้นำที่ดีนำให้เรานั้นได้ประพฤติปฏิบัติที่ดีนำพระสงฆ์องค์เจ้านะครับนะมาจากสถานที่ต่างๆมาให้เรานั้นนะครับได้ใกล้ชิดมาให้เรานั้นได้ประพฤติปฏิบัติตามตามแนวทางของท่านนะครับก็ทำให้เรานั้นได้รู้แจ้งนะครับเห็นจริงนะครับในสิ่งที่ท่านนั้นได้พบได้เห็นเช่นกันนะครับตอนนี้ก็ขอเชิญเลยนะครับนะจะมีน้องๆนะครับมีแผ่นทองด้วยนะครับเป็นแผ่นทองนี้ครับอยู่ด้านหน้าผมตรงนี้นะครับที่ตู้เนี่ยนะที่ตู้นะครับนะกล่องนี้จะเป็นแผ่นทอง สำหรับใช้ในพิธีเททองหล่อพุทธรูปนะครับเป็นพระพุทธบรมมหาจักรพรรดิอโศกมหาราชธรรมราชานะครับซึ่ง
เมตตารับผ้าป่าจากญาติโยมนิดนะครับ
จะทำพิธีเททอง
เดี๋ยวจะให้ญาติโยมได้ทอดผ้าป่า
ร่วมกัน นะครับในวัน พฤหัสบดีที่ยี่สิบสามพฤษภาคม
เมตตานิดหนึ่งประธานผ้าป่านะครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่
ทอดผ้าป่าเดี๋ยวก็จะมา มาถวาย ผมก็เมตตารับนิดหน่อยนี่นี่ตัวนี้ก่อน
ที่มาในวันนี้แล้ว นะครับเดี๋ยววันนั้นไม่ได้มาก็ขอเชิญนะครับบูชาแผ่นทองอธิษฐานจิต
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูวางก่อน เดี๋ยวเอาไว้ไว้ข้างล่างก่อนเดี๋ยวไปบูชาก่อน
ร่วมกันแล้วก็ใส่ที่กล่องนี้เลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะให้น้องๆใส่เองหรือว่าท่านนำมาใส่ก็ได้นะครับนะที่กล่องตรงนี้นะครับนี่แผ่นทองนะครับเชิญเลยครับบูชาตาม กำลังศรัทธานะครับตามกำลังศรัทธาของท่านนะอยากให้ทุกท่านที่นั่งอยู่ที่นี่นะครับมีผ้าไตรกันทุกคนนะครับมีผ้าไตรกันทุกคนจะได้ไปถวายหลวงปู่พร้อมๆกันเนาะนะครับเชิญเลยครับเชิญเลยนะตอนนี้น้องๆก็เอานำผ้าไตรมาให้
แผ่นทองจะนำไป จะนำไปหล่อพระพุทธรูป
นะครับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับนะท่านจะได้บูชา
พระบาทพระนาม อโศกราช
นะครับท่านจะได้บูชาตามกำลังศรัทธานะครับ
ได้เมตตา
เดี๋ยวจะให้ท่านประธานนะครับนำกล่าวคำถวายผ้าป่ามหากุศลเราก็กล่าวตามนะครับที่ผ้าไตรนะครับที่ผ้าไตรจะมีคำกล่าวอยู่แล้วนะครับท่านก็กล่าวตามนั้นนะครับนะเป็นการบำเพ็ญกุศลร่วมกันนะครับหลวงปู่นี่ท่านบอกเป็นพระป่านะผมก็มีโอกาสสนทนากับท่านนะครับเมื่อท่านมาถึงสถานที่แห่งนี้นะครับท่านก็ชวนอยู่นะครับอ้าวว่างๆอนุศาสตร์ไปบ้างนะครับที่วัดป่านางเหลินนะครับนะโดยเฉพาะวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้านี้นะครับวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้า มิถุนายนนะครับนะที่วัดป่านางเหลินก็มีงานวันเกิดหลวงปู่เนาะถ้าใครรู้นี่ถ้าใครรู้นี่รู้นะครับงานวันเกิดหลวงปู่นะเพราะฉะนั้นใครที่ว่าอยากจะทำบุญกับหลวงปู่ก็ไปที่นั่นด้วยก็ได้ตอนนี้เดี๋ยวเราจะได้ร่วมทำบุญกับหลวงปู่นะครับด้วยการทอดผ้าป่ามหากุศลนะครับเอาท่านใดยังไม่มีนะครับก็ยกมือได้นะครับยกมือได้นะเดี๋ยวทางคณะเจ้าหน้าที่จะได้นำผ้าไตรไปให้ท่านเอาเชิญนะครับด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับดูนะครับนะจะได้ร่วมทำบุญร่วมกันนะครับทำบุญร่วมกับหลวงปู่นะครับนะเรา มาเจอเจอหลวงปู่ที่ดีพระที่เป็นสุปฏิปันโนนำเราประพฤติปฏิบัติที่ดีนะครับสิ่งที่เราทำเนี่ยเดี๋ยวหลวงปู่บอกที่เราทำเห็นเห็นอยู่เนี่ยเป็นสิ่งเล็กน้อยนะครับมันเป็นสิ่งเล็กน้อยแต่ว่ามันก็เป็นพื้นฐานเนาะเป็นพื้นฐานแห่งการกระทำที่มากนะครับเป็นพื้นฐานแห่งการกระทำที่มากนะครับเราก็ต้องทำจากน้อยไปหามากนะครับนะเพื่อบุญกุศลนั้นนะครับเรียกว่าเป็นการบำเพ็ญนะจะได้เพิ่มบุญบารมีของเราอย่างยิ่งยวดขึ้นไปครับพร้อมไหมยังครับ นะคิดว่าอ่ะเดี๋ยวนะครับอ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นกล่องนะกล่องใส่แผ่นทองนะครับใครที่ยังไม่ได้ มีแผ่นทองก็ขอเชิญทางด้านนี้นะครับอธิษฐานจิตตามกำลังศรัทธานะครับมีแผ่นทองให้นะครับแผ่นทองสำหรับ เข้าสู่พิธีเททองนะครับในวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมนะครับ มีครบยังครับมีครบเดี๋ยวจับด้วยกันตรงนี้จับด้วยกันเนาะจับด้วยกันได้นะครับนะ เอาบัดนี้พร้อมแล้วนะครับก็ขอเชิญนะครับทางคณะเจ้าภาพนะครับท่านประธานได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่ามหากุศลครับขอเรียนเชิญครับ
ตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมายังพันเต
ปังสุกุรจีรวะ ลานิ
ปังสุกุราจีวรานิ
สปะริวารานิ
สปะริวารานิ
ภิกขุสังฆสะ
สะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ปังสุกุระจีระวานิ
ปังสุกุระจีวรานิ
สปะริวารานิ
สปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีคารตัง
ทีคารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าป่ามหากุศล
ผ้าป่ามหากุศล
พร้อมทั้งบริวาร
พร้อมทั้งบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
โปรดจงรับ
โปรดจงรับ
ผ้าป่ามหากุศล
ผ้าป่ามหากุศล
พร้อมทั้งบริวาร
พร้อมทั้งบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเท
สิ้นิกาลนานเทอญ
น
ครับเสร็จแล้วก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านประธานนะครับ